ซึ่งวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแชร์ indicator สองตัวครับผมเพื่อใช้งานควบคู่ไปกับการใช้งานตัว sig zy ด้วยครับผมแต่ว่าถ้าเรามีเครื่องมือเนี่ยมันก็จะได้ช่วยลดความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับและอย่างหนึ่งนะให้ใช้งานควบคู่กับ sig zy นะเว้ยไม่ใช่เอาแค่เครื่องมือตัวนี้และไปใช้งานเทรดเองเลย บอกเลยว่าเจ๊งครับจะได้กำไรไหมครับเนี่ยรอบนี้รู้สึกเหมือนจะ win เลยนะเหมือนแบบความ win มันเข้าสิงนะครับทุกคน <laughs> สิบวิสุดท้ายครับแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Scam BKK นะครับผมเป็นไงกันบ้างผมในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้มีใครได้ใช้งานเจ้าตัว sig-zy อยู่บ้างครับผมในช่วงต้นปีที่ผ่านมา บอกเลยว่าแต่ละสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ win rate ก็ค่อนข้างดีอยู่ครับผมมีคนได้กำไรมีคนขาดทุนเป็นเรื่องปกติครับผมเพราะว่าบางคนอาจจะยังใช้งานเจ้าตัว sig-zy เนี่ยยังไม่ค่อยชินเนาะอาจจะไปเจอ loss นะผมหลบ loss ไม่ค่อยเก่งเนาะยึดตามศีลเจ็ดเนี่ยอาจจะยังไม่แม่นพอครับผมซึ่งวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแชร์ indicator สองตัวครับผมเพื่อใช้งานควบคู่ไปกับการใช้งานตัว sig-zy ด้วยครับผมจะได้เป็นการบอกจุดเข้าให้กับเราเนี่ยได้แม่นยำมากขึ้นครับผมเราเองก็จะได้แบบมีความมั่นใจในการออกออเดอร์ครั้งนั้นอ่ะเพิ่มมากขึ้นด้วยผมเพราะว่ามี indicator ตัวนี้คอยช่วยบอกนั่นเองนะครับต้องบอกก่อนว่าเจ้า indicator ตัวนี้มันทำงานค่อนข้างคล้ายๆกับเจ้าตัวสัญญาณ sig-zy เลยแต่ว่าบางทีการทำงานเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เข้าเงื่อนไขของทาง sig-zy สักเท่าไหร่นะครับผมถ้าเรายึดศีลเจ็ดเป็นหลักด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเลยดีกว่า เมื่อกี้เผลอแป๊บเดียวสัญญาณดังอีกแล้วนะผมดูซิสัญญาณตัวไหนมายังไม่เห็นนะมันน่าจะมาแล้วก็หายไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวว่าจะเป็น indicator ตัวไหนที่ผมอยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนแล้วนำไปใช้กับสัญญาณตัว sig-zy ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกทุกคนแบบนี้นะผมว่าคลิปวันนี้ไม่ได้มาชักชวนให้ทุกคนลงทุนแต่อย่างใดครับเป็นเพียงการมาแชร์ข้อมูลเทคนิคในการใช้งานเจ้าตัว sig-zy เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมการลงทุนในตลาด Binary Option เนี่ยมีความเสี่ยงสูงครับทุกคนควรศึกษาและยอมรับความเสี่ยงให้ได้ก่อนมาลงทุนนะครับโอเคครับผมทุกคนตอนนี้เราอยู่ในโบรกเกอร์ เอ เอ็กซ์ Trade นะครับผมเราตั้งค่าแท่งเทียนเป็น ห้า นาทีก่อนนะและหลังจากนั้นเรามาเพิ่ม indicator กันให้ไปที่ตัวชี้วัดครับให้ search คำว่า บี บี ครับอ่า Bollinger Band ตัวนี้เลยและหลังจากนั้นค่า setting นี่เป็นปกติเลยนะแต่ว่าเปลี่ยนสีให้มันนิดนึงครับสีข้างบนเนี่ยผมอยากได้เป็นสีแดงเข้มๆแบบนี้เลยและเส้นก็จะใหญ่นิดนึงส่วนสีตรงกลางผมจะเอาทิ้งไปเลยครับผมไม่ใช้สีตรงกลางเลยแบบนี้นะส่วนข้างล่างก็จะให้เอาเป็นสีเขียวครับผมแล้วก็จะเป็นสีเขียวที่เส้นหนาขึ้นมาครับผมและหลังจากนั้นกดสมัครใช้งานไปเราจะได้ บี บี ข้างบนสีแดงข้างล่างสีเขียวครับผมอ่ะข้างบนก็คือให้ sell นั่นเองข้างล่างก็คือให้ buy นะครับผมแต่เครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งครับผมที่จะช่วยใช้งานบอกจุดกลับตัวเราได้เอาสัญญาณเด้งมาอีกแล้วครับผมตัวไหนเอ่ยตัวไหนเอ่ย ยังไม่เห็นนะยังไม่มีโผล่ขึ้นมานะมาแต่เสียงครับอ่ะมาดูกันต่อสัญญาณตัวต่อมาครับผมให้เรา search คำว่า R A I N ครับผมนี่ครับผม Rainbow Oscillator ครับผมกดเพิ่มเข้าไปหลังจากนั้นกดใช้ค่า setting ดั้งเดิมเลยครับผมนี่จะใช้เครื่องมือสองอันเนี้ยควบคู่กันนะครับวิธีใช้งานก็ง่ายๆเลยเดี๋ยวไปดูฝั่งขา sell กันก่อนนะครับฝั่งขา sell ให้สังเกตตรงนี้ครับผมเงื่อนไขแรกเลยเมื่อไหร่ที่แท่งเทียนเนี่ยทำการทะลุเส้น บี บี ข้างบนออกมาครับผมและด้านล่างนะผม Rainbow Oscillator ตรงนี้นะครับได้ทำการทะลุเมฆสีเขียวเนี่ยออกมาแบบนี้เหมือนกันก็ให้ทำการดูครับผมว่าสัญญาณ sig-zy เนี่ยมาหรือเปล่าถ้าสัญญาณ sig-zy เนี่ยมา ให้กด sell เราก็กด sell ลงมาได้เลยครับผมแต่ว่าสัญญาณ Sig-Zy อาจจะไม่ได้มาในแท่งแรกอาจจะไม่ได้มาในแท่งที่สองแต่อาจจะมาในแท่งที่สามแท่งนี้เราก็เข้าตามเงื่อนไขได้ครับผมเพราะว่าแท่งก่อนหน้านี้นะครับผมเจ้าตัวเครื่องมือ rainbow ตัวนี้มันได้ทำการทะลุโซนสีเขียวเอาเนี้ยออกมาแล้วนั่นเองนะครับผมเราอาจจะไปเข้าแท่งนี้อ่ะแท่งแรกแพ้ไปแท่งที่สองกด sell ลงมาอ่ะได้กำไรไปครับผมทบไม้ที่สองมาก็ได้กำไรมาก็จบครับผมแต่อย่าลืมตั้งเป็นห้านาทีก่อนนะครับผมเออสำหรับขา sell มีประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูฝั่งขา buy กันบ้างดีกว่าขา buy ก็คล้ายๆกับขา sell เลยเนาะในฝั่งขา buy นะผมให้เราสังเกตเหมือนเดิมแท่งเทียนทะลุเส้นสีเขียวด้านล่างมาหรือเปล่าแล้วก็จะตัวแท่งของ rainbow เนี่ยได้มีทำการทะลุโซนสีแดงออกมาหรือเปล่าอ่ะมีทะลุโซนสีแดงออกมาถึงสองแท่งเลยด้วยกันนะครับผมตรงนี้เนาะบริเวณตรงนี้อันนึงแล้วก็บริเวณตรงนี้อันนึงนะครับและหลังจากนั้นเราก็รอสัญญาณของ sig zy ครับว่า sig zy เนี่ยได้ส่งสัญญาณให้เรากด buy ขึ้นไปหรือเปล่าถ้า sig zy ส่งสัญญาณมาตั้งแต่แท่งนี้เราก็เข้า buy ไปครับผมปุ๊บเราก็จะแพ้ไปในไม้แรกทบไม้ถัดไปปุ๊บเราก็จะชนะไปในไม้ที่สองนั่นเองนะครับผมก็รอดูให้ครบเงื่อนไขกับสัญญาณ sig zy ที่มาแล้วก็ให้ครบเงื่อนไขกับเจ้าตัวเครื่องมือตัวนี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาลองใช้งานจริงกันดูดีกว่าว่าจะใช้งานเป็นยังไงนะครับผมสำหรับหน้างานณตรงนี้เลยนะครับโดยตรงนี้ต้องอย่าลืมนะต้องยึดศีลเจ็ดเป็นหลักด้วยนะผมก็เทรดตามระบบศีลเจ็ดเลยแล้วก็มารอดูว่าเข้าหรือว่าไม่เข้านะครับผมหรือว่าวันไหนเนี่ยที่เราดูจากสถิติย้อนหลังนะครับอย่างวันนี้ผมมี win ค่อนข้างเยอะแต่ว่าโซนสีเขียวนะครับช่วงโซนสีเขียวที่เราสามารถเทรดได้เนี่ยมีค่อนข้างไม่ได้เยอะมากในช่วงเช้าเนาะก็จะมีช่วงบ่ายซะส่วนใหญ่ถ้าเป็นช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเราไปดูซิว่าบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งเนี่ยเป็นยังไงนี่เห็นไหมบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งมีเกิด loss ขึ้นมาจริงๆนะครับผมทำให้เราต้องเข้าหลัง loss ก็เป็นได้เทรดตามเจ้าตัวเครื่องมือตัวนี้ก็ได้หรือว่าจะเทรดตามสัญญาณ sig-zy โดยอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือว่าทุกคนก็แค่รอสัญญาณช่วงเวลานี้ครับผมทุกคนจะเป็นช่วง สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงเนี่ยเปอร์เซ็นต์แพ้เนี่ยถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเห็นไหมถ้าแพ้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เราก็อาจจะไม่ได้เข้าตามโซนตรงนี้ก็ได้แต่ถ้าใครฝืนอยากจะเล่นจะเป็นยังไงตั้งแต่ช่วง สิบเอ็ดโมงนี่ก็จะมาเจอ loss ตอนที่ สิบเอ็ดโมงสิบห้านั่นเองแต่ถ้าเราเลือกที่จะเทรดหลัง loss แต่ยังเป็นโซนสีขาวอยู่ก็ใช้เครื่องมือตัวนี้มาช่วยในการเข้าออเดอร์ก็ได้ครับผมอันนี้คือเราสามารถนำมาประยุกต์ได้แต่ว่าก็ยังต้องยึดศีลเจ็ดเป็นหลักอยู่นั่นเองนะครับเพราะว่าเทรดหลัง loss แต่ว่า loss ในโซนสีขาวเนี่ยมันก็ค่อนข้างเสี่ยงเยอะอาจจะต้องออกไม้เบาๆไม่ได้ออกไม้แบบเท่าปกติที่เราเทรดอยู่ทุกครั้งเนาะสมมติว่าปกติเราเทรดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเราอาจจะต้องลดมาเหลือสัก สองร้อย สามร้อย ประมาณนี้เพื่อไม่ให้เสี่ยงจนมากเกินไปนั่นเองนะครับเพราะว่ามันก็ยังมีความเสี่ยงที่เราจะขาดทุนได้เหมือนกันนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเพียงแค่เครื่องมือที่จะมาช่วยเราเท่านั้นเองเราต้องจัดการแล้วก็ยึดกฎตามศีลเจ็ดแล้วก็ดูเครื่องมือ indicator ตัวนี้ประกอบไปด้วยก็จะช่วยลดความเสี่ยงของเราเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะมาดูซิว่าตอนนี้มีสัญญาณอะไรมาบ้างสัญญาณมีมาแล้วสัญญาณตอนนี้มีมาแล้วผม เอ ยู ดี ยู เอส ดี เดี๋ยวไปดูกันเป็นยังไง เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับ เอ ยู ดี ยู เอส ดี อ้าวสัญญาณยังไม่เปิดเหรอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ยังไม่เปิดนะอีกตั้งหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวไปดูตัว binary นี้มีไหมว้ายสัญญาณไม่มีครับไม่มีนะเสียดายมากอีกหนึ่งชั่วโมงสัญญาณเปิดครับแต่เรามาดูกราฟก่อนว่ามันใช้งานด้วยกันได้ไหมนะอ่ะเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมทุกคนดูนะ เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับผมเดี๋ยวผมเปิด สอง จอแบบนี้เลย นี่ทุกคนเห็นไหม เอ ยู ดี ยู เอส ดี ส่งสัญญาณมานะครับผมและก็เงื่อนไขเข้าค่อนข้างจะแม่นยำเลยเห็นไหมว่าแท่งเทียนเนี่ยทำการทะลุเส้น บี บี ออกมาแท่งที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวแท่ง rainbow ด้านล่างเนี่ยก็ทะลุโซนสีเขียวออกมาครับผมแบบนี้เลยเห็นไหมเห็นไหมเออเนี่ยเราก็สามารถกด sell เข้าไปได้เลยในแท่งถัดไป แต่ว่าตอนนี้เป็นโซนอะไรแล้วก็มาเช็คก่อน ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มเทรดได้ไหมเทรดได้ครับผม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็สามารถเข้าได้ถ้าสินทรัพย์ของใครเปิดนะของ เอ ตอนนี้สินทรัพย์ของ เอ ยู ดี ยู เอส ดี ยังไม่ได้เปิดนะครับผมก็เลยไม่สามารถเข้าได้นะ ถ้าเข้าเนี่ยเดี๋ยวเรามารอดูแล้วกันว่าถ้าสมมติว่าเราเข้าจะกำไรหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวมารอดูสำหรับ เอ ยู ดี ยู เอส ดี ตรงนี้นะพร้อมกับสัญญาณด้านข้างตรงนี้ดูซิว่าว่าจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่าต้องบอกว่าตอนนี้สัญญาณใหม่เนี่ยยังไม่มีมานะสำหรับคู่เงินตัวอื่นนะครับเราก็แค่รอตัวนี้ไปก่อนเนาะที่เห็นล่าสุดก็จะมี อี ยู อาร์ จี บี พี ครับผมไปดูซิเป็นยังไงผม อี ยู อาร์ จี บี พี เปิดแล้วอ่ะตัวนี้นะครับผม อี ยู อาร์ จี บี พี เห็นไหมเห็นไหม อี ยู อาร์ จี บี พี เป็นยังไง ล่าสุดสัญญาณมาเมื่อตอนกี่โมงนะ อี ยู อาร์ จี บี พี มาตอนหกโมงสี่สิบเป็นช่วงที่เราไม่เข้าเทรดนะครับโซนขาวเนาะตรงนี้เลยถ้าหกโมงสี่สิบเป็นช่วงที่เราไม่เข้าเทรดและสัญญาณมาพอดีแล้วเป็นไงทุกคนเนี่ยไม่ตรงตามเงื่อนไขเลยช่วงหกโมงสี่สิบแท่งเทียนทะลุมาจริงๆนะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวแท่ง rainbow ด้านล่างของเราเนี่ยมันไม่ทะลุโซนสีแดงออกมานะครับเออเห็นไหมเมื่อถึงจุดที่ sig zy ที่เข้าก็คือช่วงบริเวณนี้ก็ยังไม่ทะลุมันทำให้เรากรองได้ว่าเราไม่จำเป็นต้องเข้าก็ได้ ก็ค่อนข้างเออใช้งานได้ดีนะครับเอามาดู เอ ยู ดี ต่อ เอ ยู ดี ต่อเอ้านี่นะคือสัญญาณตรงนี้ให้เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะและตรงนี้ก็กดลงมาแล้วนะครับผมสัญญาณ ห้า นาทีเดี๋ยวมาลองดูซิว่าจะกำไรไหมอันนี้คือเดาลมไปก่อนนะครับเอาละผมเป็นยังไงต่อสำหรับ เอ ยู ดี นะตอนนี้เหลืออีกประมาณ สาม นาที สามสิบ วิครับจะเป็นยังไงสัญญาณตัวอื่นก็ยังไม่มีมาเราก็ยังไม่สามารถเทรดได้นะแต่ตอนนี้ผมก็มาลองให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงสำหรับเจ้าตัว เอ ยู ดี นะครับอุ้ยผมลองให้ทุกคนดูก่อนหน้านี้ เอ ยู ดี ก็มาใช่ไหมตรงนี้นะครับแล้วเป็นยังไงครับแม่นไหมก็คือเจ้าตัวแท่งเทียนเนี่ยทะลุ บี บี ออกมาด้านบนแบบนี้และข้างล่างแท่ง rainbow ของเราเนี่ยก็ทะลุโซนออกมานะครับผมและ เอ ยู ดี ของเราเนี่ยสัญญาณมาให้เข้าในแท่งนี้นะครับผมเราก็กด sell ลงมาและก็ win เป็นไปที่เรียบร้อยตรงตามสัญญาณของ sig zy และก็ตรงตามเครื่องมือของเราก็เข้าเทรดแล้วก็ได้กำไรแบบนี้เลยครับผมสัญญาณเพิ่งมาตอนกี่โมงนะลองมาเช็คดูซิเพิ่งมาตอนหกโมงครึ่งนะผมน่าจะเป็นโซนที่เราไม่ควรเข้าด้วยเป็นโซนสีขาวแบบนี้แต่ว่าถ้าเราใช้เครื่องมือตัวนี้ก็สามารถมา adapt ใช้ได้อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทุกคนนะเป็นผมผมจะไม่เข้าแล้วกันอันนี้ผมมาลองผลย้อนหลังให้ทุกคนดูนะเออว่ามันเนี่ยใช้งานแบบไหนแต่เป็นผมนะถ้าเกิดขึ้นในอนาคตอยู่ในโซนสีขาวแบบนี้ผมจะไม่เข้าแล้วกันถ้าจะเข้าเนี่ยก็อาจจะหยอดเบาๆดีกว่าครับและนี้อีกเทคนิคนึงนะผมอยากจะแชร์ให้กับคนที่ใช้งานสัญญาณ sig-zy อยู่ครับบอกเลยว่าเป็นเทคนิคส่วนตัวที่ผมลองใช้งาน sig-zy มานานพอสมควรแล้วครับเป็นวิธีเลือกเข้าสัญญาณครับถ้ามีสัญญาณมาพร้อมๆกันหลายๆตัวนะครับให้เราเลือกเข้าสัญญาณที่ก่อนหน้านี้ชนะหนึ่งครั้งครับแบบนี้ครับผมถ้าสมมุติว่าสัญญาณมา อี ยู อาร์ เอ ยู ดี ยู อาร์ เจ พี วาย อย่างเงี้ยแล้วก็ จี บี พี ก็มามาสี่ตัวนะครับผมให้เราเลือกเข้า เอ ยู ดี ครับผมเพราะว่า เอ ยู ดี เนี่ยก่อนหน้านี้มีการชนะไปแล้วหนึ่งครั้งนั่นเองทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นที่เราจะสามารถชนะได้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมก็จะเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานตัว sig-zy เพิ่มมากขึ้นนั่นเองเนาะเฮ้ยเมื่อกี้ อี เจ มาครับผมไปดูเข้าเงื่อนไขไหมอ่ามีการทะลุมาก่อนหน้านี้เราสามารถ follow กดสวน buy ขึ้นไปได้นะครับสำหรับ อี เจ นะน่าสนใจอยู่แต่เท่าที่ดูแล้วเทรนมันค่อนข้างก็จะไหลอยู่นิดนึงนะครับแต่สามารถกดได้ครับเดี๋ยวรอสองวิสุดท้ายตั้งเป็นห้านาทีด้วยนะอย่าลืมนะครับบางทีผมก็ลืมนะ <laughs> อ่ะลองเข้าให้ดูครับกดครับโอ้โหไม่ได้ราคาเปิดนะครับต้องบอกว่าตอนนี้อยู่ในโซนเขียวแล้วนะสามารถเข้าได้นะครับนี่นะตอนนี้เป็นเวลาทุ่มสิบห้าเนาะอยู่ในโซนเขียวนะนี่นะทุ่มนึงถึงทุ่มครึ่งนะอยู่ในโซนเขียวนะสัญญาณมาเข้าได้ครับแต่ใครจะเทรดหลัง loss ก็เทรดได้เหมือนกันเนาะไม่ผิดนะครับนี่ผมเข้าสัญญาณและ หนึ่งพัน บาทครับเดี๋ยวรอลุ้นดูกันว่าจะเป็นไง เอ ยู ดี win ไปแล้วครับนี่ตามเงื่อนไขตรงตามเงื่อนไขทั้ง sig-zy แล้วก็ทั้งเจ้าตัว Indicator เป๊ะเลยนะฮะอ่ะมาดูกันต่อ อี ยู อาร์ เจ พี วาย อาจจะต้องทบได้นะอันนี้นะรอดูกันก่อนเพราะว่าก่อนหน้านี้มันตรงเข้าเงื่อนไขนะครับสำหรับอันนี้เนาะที่มันทะลุออกมาเนี่ยทะลุนิดทะลุหน่อยถือว่าทะลุแล้วกันนะครับอาจจะต้องทบนะครับเดี๋ยวรอดูกันสำหรับรอบนี้นะ เฮ้ยยังไงยังไงซิยังไงก็ต้องแชร์กันแบบนี้นะคนเราเป็นคนใช้งานสัญญาณเนาะเราก็ต้องหาเครื่องมือเนี่ยมาช่วยเนาะถ้าเราไปเทรดกราฟเปล่าๆเนี่ยโดยไม่ใช้เครื่องมืออะไรมาช่วยเนี่ยถ้าเทรดตาม sig-zy เลยอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะโอเคนะแต่ว่าถ้าเรามีเครื่องมือเนี่ยมันก็จะได้ช่วยลดความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับและอย่างหนึ่งนะให้ใช้งานควบคู่กับ sig-zy นะเว้ยไม่ใช่เอาแค่เครื่องมือตัวเนี้ยและไปใช้งานเทรดเองเลยบอกเลยว่าเจ๊งครับเพราะว่าผมเนี่ยเคยลองมาแล้วครับผมก็เทรดเสียไปค่อนข้างเยอะครับก็ถ้าทุกคนไม่เชื่อก็ไปลอง backtest ก็ดูก่อนได้บอกเลยว่ามีเจ็บเหมือนกันเพราะว่าแท่งเทียนเนี่ยถ้ามันจะไหลเนี่ยมันก็ไหลไปเลยครับถ้าเราไม่ได้ใช้สัญญาณ sig-zy เนี่ยมาช่วยกรองอีกทีนึงเนี่ยเราเข้าแล้วทบไปเรื่อยๆเนี่ยพอร์ตระเบิดตู้มพอดีเลยนะฮะ <laughs> อ่ะตอนนี้เหลืออีกประมาณหนึ่งนาทีสามสิบวิครับจะเป็นยังไงจะได้กำไรไหมครับเนี่ยรอบนี้รู้สึกเหมือนจะ win เลยนะเหมือนแบบความ win มันเข้าสิงนะครับทุกคน <laughs> อุ้ยมันลงมามันลงมาเหมือนจะไม่ win แล้วว่ะ <laughs> ยังไงวะเนี่ยปิ่มๆอีกแล้วจะชนะปิ่มๆหรือจะต้องทบกันแน่นะลุ้นว่ะอุ้ยทุกคนอีกสี่สิบหกวิอ่ะผมว่ามีโอกาสได้ทบแต่ว่าถ้า sig ชนะผมจะไม่ทบผมจะยอมขาดทุน หนึ่งพัน บาทตามวินัยของผมเลยนะครับถ้าแพ้ก็ต้องคือแพ้ต้องยอมรับนะครับแต่ถ้า sig ให้ทบผมถึงจะทบนะแต่ตั้งรอไว้ก่อนได้ครับ สองพัน บาทครับผมตั้งไว้ห้านาทีเนาะเนี่ย sig อาจจะต้องทบนะเห็นไหมเห็นไหมรอลุ้นครับผมดูข้างบนด้านซ้ายตรงนี้นะดีดกลับขึ้นมามีไหมห้า สี่ สาม สองกดเข้าครับปึ๊บโอเคไม้แรกแพ้ไปครับไม่เป็นไรนี่นะไม้แรกเราแพ้ไป หนึ่งพัน บาทครับผมต้องบอกว่ามันก็คือเทคนิคปกติเลยที่เราจะต้องใช้งานนะครับของ sig-zy ก็คือก็ต้องทบเงินขึ้นไปนั่นเองนี่ได้ราคาดีด้วยนะเนี่ยไม่ใช่ราคาเปิดนะแต่ว่ามันจะกลับตัวขึ้นไปหรือเปล่านี่ต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับอีกห้านาทีครับผมนั่งรอไปยาวๆและระหว่างรอสัญญาณนะครับผมถ้าใครสนใจอยากใช้งาน sig-zy เนี่ยสามารถคลิกลิงก์สมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าใครยังมีบัญชี เอ็กซ์ Trade ก็สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมแต่แต่แต่ถ้าใครอยากใช้งาน sig-zy ฟรีๆผมก็มีให้ใช้งานฟรีเหมือนกันทุกคนเนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไปในไลน์กลุ่ม Open Chat นะครับผมแล้วก็ทักถามแอดมินไปในกลุ่มได้เลยครับผมว่าอยากใช้สัญญาณ sig-zy ฟรีเนี่ยต้องทำยังไงเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบให้ผมหรือว่าเพื่อนๆในกลุ่มที่เป็นนักเทรดเนี่ยเขาจะคอยตอบกันอยู่ครับก็ทำตามเงื่อนไขตรงนี้ได้เลยแล้วก็จะได้ใช้สัญญาณ sig-zy ฟรีเทรดพร้อมโค้ดไปได้เลยนะครับอุ้ยตอนนี้สัญญาณพุ่งขึ้นมาแล้วเกินไปหรือเปล่าพุ่งมาแท่งใหญ่มากโอ้สุดยอดเอาเรื่องเอาเรื่องครับเวลาเทรดยังไม่จบครับอย่าเพิ่งคิดว่าได้กำไร <laughs> เพราะว่าเทรด binary option เนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะได้กำไรเลยหรือเปล่าเราต้องรอมันจบก่อนเท่านั้นนะครับสิบวิสุดท้ายครับแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองยังไง Win เอาเรื่องว่ะ เป็นไงครับผมเทคนิคนี้บอกแล้วนะผมใช้ได้เรื่องสุดๆครับ ยังไงทุกคนก็ลองนำกลับไปใช้ดูนะผมสำหรับเจ้าตัวเครื่องมือตัวนี้นะคะก็มาแชร์กันประมาณนี้สำหรับวันนี้นะผมบอกได้คำเดียวนะผมว่ามันฝึกฝนครับผมจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถทำกำไรในตลาด Binary Option เนี่ยได้จริงๆครับสำหรับพาเทรด อี พี นี้ก็มีประมาณนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเรานำ Indicator ตัวนี้ไปใช้งานกันดูว่าผมผมบอกเลยว่ามันใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับไปนะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ